True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วเนี่ยเกมการ tag team ก็ผ่านรอบที่ 2 กันไปแล้วนะครับ ซึ่งน่าเสียดายเหลือเกินที่คู่ของสองสาวป๊อปปี้และใบเฟิร์นเนี่ยต้องตกรอบไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับโอนของรางวัลทั้งหมดเนี่ยไปที่คู่ของสาวกวางและคุณโกติ จึงทำให้มีกีตาร์ไฟฟ้า ชุดเครื่องครัวจากซีเก้ลและเครื่องซักผ้าขนาด 7 กิโลกรัม เป็นของรางวัลสะสม เดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกของสาวป๊อปปี้แล้วลุ้นว่าสาวกวางเนี่ยเธอจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ
น้องทำไปตั้ง3ทำไปแค่ลูกเดียว
ไม่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะเฟิร์นมันตื่นเต้นเองอะ เฟิร์นตื่นเต้นเองอะพอจับมานิ่งๆโอ้
ใช่พี่
มันไม่ได้ยากเลย
ไปขวา
มัน easy เนาะ
เดี๋ยวนะไอ้ลูกเมื่อกี้ถ้ามันไม่ลงมันจะโอ้อวดขนาดนี้ไหม ถามหน่อยดิ
นี่ ดูไอ้ลูกกลมๆนี่พี่อยู่กับเด็กอยู่มาตั้งแต่เด็กโยนมาเดี๋ยวจะจับลงปั๊บโยนมาปั๊บนี่เป็นไงโป๊ะเนี่ยโป๊ะเนี่ยมา พี่แบบสามารถแบบ ไหนนะ
สรุปแล้วน้องป๊อปปี้ game over อดเลยอะตู้เย็นน่ะ
ไอ้เกม ไอ้เคโออะไร
อะไร
ตู้เย็นที่ลากออกมา วาง เราได้ของเขาโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลย
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าตอนนี้เป็นของกลางแล้ว
ไม่ใช่เป็นของกวางแล้วเพราะว่ากวางอะทำไปได้แล้ว
ใช่เว้ย
เป็นของกวางแล้ว
ใช่เป็นของกวางนี่
กีตาร์ไฟฟ้า
ไอ้ไฟฟ้ามีเครื่องซักผ้า7 กิโล
ชุดเครื่องครัวของ stainless steel และ non-stick จากซีโก้
อ่ะ ต้องถามแล้วครับแต่ว่าถ้าถามพี่นะมันก็ยังน้อยอยู่ มันยังน้อยอยู่สามารถได้อีกหน่อยนะ น้องกวาง
แต่สำหรับพี่นะ พี่ก็ว่าน้อย
น้องกวางขา ต้องตอบแล้วค่ะว่าคุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
แต่ว่าได้เครื่องซักผ้าแล้วใช่ไหม
ใช่ เอาอีกสักตานะนี่ไม่เคยยุให้ใครเอาเลยนะ
อีกเกมอีกเกม
ปกติจะบอกพอพอพอเอาอีกสักตานะ
ได้
ไปต่อ
เย้
มาตอนนี้เนี่ยทางของสาวกวางเนี่ยทั้งโล่งและโปร่งแล้วนะจ๊ะยังไงก็ขอให้ได้ของรางวัลกลับไปเยอะๆเลยละกันนะครับซึ่งรอบที่2นี้เธอก็รับชุดเครื่องครัวจากซีเก้าเป็นรางวัลสะสมไปได้ละครับ
ไม่นะ
ไม่นะ
ถ้าพร้อมแล้ว The Random
มา
ไม่นะ
The Random ไม่นะมาเลย
มาเลย ไม่นะ
ไม่หรอก
ไม่นะ อย่าทำกันเลย อย่านะ
อย่าบิวสิ
โชคสองเด้งอะไรวะ
เกมใหม่มากอ่ะ
เกมใหม่แล้วเกมใหม่เนี่ยมาทุกสัปดาห์
เอาไม่เคยเล่นเหรอ
ไปดูกันดีกว่าโชคสองเด้งไปค่ะ
มาก
เกมโชคสองเด้งเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันตีลูกปิงปองให้กระเด้งที่โต๊ะ2ครั้งแล้วลงโหลตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา60วินาทีครับ
โชคสองเด้
โชคสองเด้
ง
ง
เกมเป็นยังไงอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เกมนี้ ก็เข้าใจกติกาเรียบร้อยแล้ว
เข้าใจแล้ว
นะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะตื่นเต้นน่ะ
เกมใหม่ อะไรนะ
พอแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้วพร้อมไหมคะ
พร้อมค่
ไป
ถ้าพร้อมแล้ว
ะ
ค่ะ
ประจำจุดสตาร์ทค่ะ
สตาร์ท
ใช่
พร้อมไหมคะคุณกวาง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสนแท็กที่
Tag Team
มา
เร็ว ยังไม่มีใครลงเลย เร็วคุณอาราบอยคุณอาราบอย คุณอาราบอย เวลาผ่านไปแล้วครึ่งทาง เวลาผ่านไปแล้ว30ไปแล้วหนึ่งลูกเวลาเหลือ20วิ ไปแล้วหนึ่งลูก
ไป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 
สองสอง สองเหลือไม่ถึง10วิเลยมา
7 6 5 4 3โอเค
โอ้โหเกมนี้บีบหัวใจเหลือเกินครับเพราะกว่าลูกปิงปองเนี่ยจะเด้งลงโหลทั้งสองลูกเนี่ยก็เหลือเวลาอยู่ไม่มากแล้วแต่สาวกวางเนี่ยก็ยังมือไวเพราะสามารถเข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาได้สำเร็จแล้วครับ
นี่เป็นไงเป็นไงนางโพสด้วยนางโพสด้วย นางโพสด้วยได้สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงมาแล้วนางก็โพส
วิ่ง แล้วไอ item ไม่มองเลยนะกล่องสิ้นคิดนี่คือเขาคิดมาแล้วอ่ะ
คิดมาแล้ว
ตอนไปเอาหม้อเมื่อกี้ ไม่ทันเมื่อกี้เหลือบตาเห็นสร้อยแต่ไม่ทัน
ต้องของแพงเท่านั้นถึงจะอยู่ในมือคุณกวางรับไปเลยสร้อยคอหนึ่งสลึ
เย
ง้
และคำถามที่เราจะต้องถามต่อไป
ค่ะ
ว่าคุณกวางจะไปต่อ
หรือคุณกวางจะพอแค่นี้คะ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ ดีไปต่อ
ไปต่อ
บอกเลยครับว่ารายการนี้ใครมาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกนะจ๊ะซึ่งเกมที่3นี้สาวกวางนี่ก็รับทองคำหนัก1สลึงไปได้แล้วครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ The Random มา
พอดีครับ
ยากแน่เลย
ต้องยากแน่ๆเลย
ทำไมทำหน้าแบบนี้
ไม่ยากไม่ยากเกมน่ารักเกมน่ารักเหมาะกับคุณกวางและคุณโกติ
แต่ดูหน้าแบบ
เกมน่ารักค่ะ
หน้าถอดใจมาก
เฮ้ย แต่จริงๆแล้วเกมนี้คนที่ตัวเล็กอะได้เปรียบนะเพราะว่าช่วงมันจะไม่ได้ยาวมากเพราะถ้าตัวสูงมันจะช่วงยาวอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เออใช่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  อ่ะ พอดีครับมา
เกมพอดีครับ เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันปล่อยแก้วน้ำให้ครอบลงขวดพอดี ตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
พอดีครับ
พอดีครับ
พอดีครับผมบอกตรง
พอดีครับผม
พอดีครับผ
พอดีครับผม
ม กลับบ้าน พอดีครับผมไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเสียงกรี๊ดไม่ช่วยกันเลยอะ
เข้าใจในการนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
มันก็จะได้เปรียบอย่างเดียวเลย
ยังไง
คือเราเป็นตัวเราเป็นคนที่ตัวกระทัดรัดทั้งคู่
เรียกง่ายๆว่าตัวสั้น หรือเรียกง่ายๆว่าตัวซน
เออตัวต้นเดี๋ยวมันก็ขยายกลับมา
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทมา
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
มาเลย ลงตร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 ง คุณกวางแขนขึ้นมาหน่อย ได้แล้วหนึ่ง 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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
นิ่งมาก
สอง สองเวลาเหลืออีก25 วินาที เวลาเหลือคุณกวางยังไม่ได้เลยเวลาเหลือ20 วิ20 วิ 5 20ไป จักรยาน เร็ว โอเค
แม่ thank you พี่โกเลยนะฮะ เกมนี้เพราะโชว์ความแม่นเนี่ยปล่อยถ้วย ลงขวดจนครบแบบ one man show พร้อมกับส่งสาวกวางเนี่ยเข้าไปเข็นรถจักรยานออกมาได้สำเร็จแล้วครับ
เราพยายามแล้ว
ว่า
ตอนแรกก็คือปุ๊บปุ๊บลงแล้วก็แงะไป ให้แงะว่ะแล้วก็หันไปดู
แงะ
นานมาก
พี่โกดังทองแงะแม่บอก
ใช่แงะ
แล้วก็แงะไปดูเฮ้ยยังไม่ได้สักอันเลย
แงะ ไม่ได้เลย
แล้วก็ปล่อย เฮ้ยติเหลือ20 วิกันแล้ว ปล่อย
เออเออ
ปล่อย พอได้แล้วเหลืออีกอันหนึ่ง
ใช่
อีกกี่สิบวิ
ไม่ถึง10
ไม่ถึง10
ประมาณ7อะเหลืออีก7 วิอะ
ปล่อยโป๊ะคนเดียวเลย
ใช่
ขอบคุณมากค่
แล้วคุณ
เพราะฉะ
ะ
กวาง
นั้นจักรยานคันนี้ต้องเป็นของพี่
คุณกวางเดินออกมาบอกไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยแต่ได้จักรยาน
ไม่ได้เลย รับไปเลยครับจักรยาน
ได้จักรยาน อันนี้เรื่องของคุณแล้วนะ
เราก็ต้องถามคำถามเดิมครับ
เราบอกว่าเรื่องของคุณแล้วนะถ้าคุณจะไปต่อกันเรื่องของคุณแล้วนะ
แต่ก็ไปได้อยู่มันก็ยังได้อยู่หลายเกมนะ10 เกมก็ได้100,000เลยนะ
ก็แล้วแต่นะ
เราก็ต้องถามคุณกวางครับว่าคุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
รอจบดนตรีแล้วบอกรอจบเสียงดนตรีแล้ว บอกกับกล้องหน้าเลย
เขาบอกว่าให้พอเพียงค่ะพอแค่นี้แหละ
ถือว่าเป็นคนมักน้อยแต่สิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยไม่น้อยนะ
เยอะนะ เขาได้แบบโอ้โห
เครื่องซักผ้า
ชิ้นใหญ่ๆเครื่องซักผ้ากีตาร์ไฟฟ้าจักรยาน
หม้อ
ชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีโก้
สร้อยคอทองคำ1 สลึง
โอ้โห
เพราะฉะนั้น เราก็ไม่มีอะไรจะให้คุณป๊อปปี้นะครับนอกจาก
คำว่า
บันไดรถจักรยานคันนี้นะ
เอาบันไดให้เขาแล้วคุณกวางจะถีบยังไงอะ
ไม่เป็นไรขยักแยกข้างเดียวพอ
ลำบากเข้าไป
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมทั้งน้องกวางและน้องป๊อปปี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานนิดนึง
อีกครั้งอีกครั้งย้ำอีกครั้ง
ค่ะก็ติดตามข่าวได้นะคะ Smart News ข่าวเช้า 6 โมงถึง 8 โมงเช้าแล้วก็รายการ The Attitude นะคะเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะตอน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รายการบันเทิงพลาซ่านะคะทุกวันอังคาร 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ละครแน่นอนปีนี้ละค่ะ
โอเค
ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับน้องป๊อปปี้และน้องกวาง
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวป๊อปปี้ด้วยนะจ๊ะที่ต้องกลับบ้านไปแบบมือเปล่าส่วนสาวกวางเนี่ยก็รับของรางวัลกลับไปไม่มากไม่น้อยทั้งกีตาร์ไฟฟ้าชุดเครื่องครัวจากซีเก้าทองคำ1 สลึงรถจักรยานและเครื่องซักผ้าขนาด7 กิโลกรัมล่ะครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
ถ้าคู่ต่อไปพร้อมแล้วมาเลย
สวัสดีค่ะ
TAG TEAM คู่ต่อไปต้อนรับความฮอตไปกับ 2 หนุ่มสุดว้าว คริสพิรวัตรและสิงโตปรัชญา การแข่งขันจะมันขนาดไหนบอกเลยงานนี้สาวๆ ห้ามพลาดนะจ๊ะ
น้องคริสกับน้องสิงโต
ครับ
มาตอนนี้โด่งดังมาก
ก็มีแฟนคลับมาดู
อ๋อแฟนคลับมา
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย แฟนคลับแนะนำดีแบบมาแบบนี้ถือว่าดี
ยังไง
ป้ายไฟเนี่ยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนพี่มีแฟนคลับอยู่ประมาณแสนกว่าคน
เอ้ย เยอะจัง
นี่ถือว่าน้อยมากนะ
อันนี้ประมาณหลักหมื่นหลักหมื่นแต่พี่หลักแสน
พี่หลักแสน วันนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตที่ราชมังคลา
โอ้โหสนามกีฬาใหญ่
ๆฝนตกไฟช็อตตายไปกันหมดเลย ป้ายไฟ ผมถือป้ายไฟอย่างนี้ดีกว่า
ไม่มีป้ายไฟ
อย่างนี้ถ่ายรูป
โอเคปลอดภัยปลอดภัยแล้วอยู่ในร่มด้วย ผลงานตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับที่ได้จากเล่นซีรีส์เรื่องนี้
ก็ค่อนข้างเกินที่คาดเดาเอาไว้ครับ
แล้วเราคาดเดาไว้ว่ายังไงก็คงมีคนดู
ก็มีคนดูบ้างอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้
ก็คนดูค่อนข้างเยอะทีเดียว
ครับ
มารายการเราอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ที่บ้านยังขาดอะไรอยู่
ขาดอะไรอยู่ เครื่องใช้ไฟฟ้า
อยากได้คนใช้ชีวิตร่วมกันครับ
ถ้าพูดแบบนี้ปกติเนี่ยจะต้องเอาตัวเองแทรกเข้าไปเลยนะ แต่ว่าแทรกไม่ได้วันนี้
แต่ว่าพี่จะเสียสละให้สิงโตแล้วกัน
อ๋อเนี่ย วันนี้ชนีหมดสิทธิ์ชนีหมดสิทธิ์คิดอยากได้อะไรในห้องไหมคะเล็งอะไรไว้ไหมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อยากได้ทองกลับบ้านครับ
ทองใช่ไหม
ไปดูว่า
แบบเล็กแบบใหญ่นะ
ไปดูว่ามีทองหรือเปล่าประตู บอส
คิดข้างในมีของเต็มเลย
เอาหมดเลย
แหมเล่นเบอร์ใหญ่เชียว
เบอร์ใหญ่ปลุกหน่อยปลุกหน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยว60 วิเวลามันน้อยมากในนี้มีของเยอะแยะมากนะพี่โก้
เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ชุดเครื่องนอนโตโต้เลยไปห่มคลายหนาว
นอกจากชุดเครื่องนอนโตโต้ยังมีด้านหลังค่ะถ้าว่าคุณแม่เนี่ยชอบทำกับข้าวแล้วก็อยากกินกับข้าวฝีมือแม่นี่ชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิล
นี่ลองดู
ยกไปเลยบ้านใครเนี่ยจะมีแท้งน้ำแบบนี้ไว้ในบ้านถือว่าหรูมากเลยนะ
ใช่
หรูหรา
เวลาแขกไปใครมาไม่ต้องไปแบบ
ไม่ต้อง
แก้วเลยแล้วเป็นแก้วกระดาษเพราะว่ากินแล้วก็บี้ทิ้งเลย
แก้วกรวยเหมือนใน
ตู้เย็นก็มีเครื่องซักผ้าก็มี
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ต้องไปนำกุญแจจากตรงนู้นนะครับมาไขนะฮะ
ไขปุ๊บเข็นออกไปเอาไปได้เลย
แล้วก็จะมีกล่องสิ้นคิดนะฮะกล่องสิ้นคิดนี่จะมีอยู่
ก่อนตรงนี้
3 กล่องนะครับถ้าสมมติเหลือเวลาแค่2 วินาทีหรือว่า3 วินาทีก็เข้ามาคว้าแล้วก็ออกไปข้างในจะมีเงินมีสมบัติ
มี item มีหลายๆอย่างที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่
ไม่รู้ว่าอะไรนะครับอ่ะพร้อมไหมครับพร้อมแล้วด้านนอกกันครับ
เลือกทีมดีกว่า
ต้องเลือกทีม
ได้พี่สิงโตเลือกก่อนก็ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ก็ขอเลือกก่อนแล้วกันครับ
แต่เรื่องนี้เล่นเป็นรุ่นน้อง
แต่ในเรื่องเล่นเป็นรุ่นน้องครับ
แต่ตัวจริงคือแก่กว่าเขา
แก่กว่าเขาครับ
โอเคสิงโตเลือกทีมค่ะ
โอ้ ก็ต้องพี่อยู่แล้วครับ
อยู่กับพี่โกติก็ได้ครับ
นี่ดู
อะไรนะ
เฟิร์นดู เมื่อกี้นี่คริสจับพี่ได้จับดีๆนะแต่ว่าเมื่อกี้สิงโตไปจับเฟิร์นได้จับอย่างนี้ด้วยนะนี่อย่างนี้อย่างนี้
แต่
คืออย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ย แล้วแฟนคลับเขานะสิงโตมาเกาะเฟิร์นก็อ๋อก็ธรรมดาแต่พอคริสไปเกาะพี่โก้โอ้ยโอ้ยจิ้นจิ้น จิ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาสาววายสาววายจิ้นโอ้จิ้นจิ้นโกติโกติจิ้นโกติคริสคู่พี่โก้สิงโตคู่เฟิร์น
อ่ะ ใครจะเป็นคนเล่นก่อน
ต้องปล่อยฉุบแข่งหรือว่าอะไรไหมครับ
จะเป่ายิงฉุบหรือจะ
ได้หมดได้หมด
เอาเป่ายิงฉุบชนะเล่นก่อนนะ
กระชากคอมาจูบอะไรก็เรื่องของแกเหอะ
เป่าย
เป่ายิงฉุบ
ิงฉุบ ฉุบ
เราเป็นผู้ชนะเรามีสิทธิ์ที่จะให้เขาเล่นก่อนหรือเราจะเล่นก่อน
โอเค
ผมเล่นก่อนแล้ว
พี่สิงโตเล่นก่อนพี่สิงโตเล่นก่อนพี่สิงโต
อ๋อจริงเหรอ
แล้วจะเป่ายิงฉุบทำมาแสงอะไรกันเนี่ย
เล่นก่อน
แต่เราเล่นก่อนเราเล่นเกมไปที่จุดนู่นเลย
เชิญเลยครับแรนดอม
จุดนู่นอะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดินแรนดอมทำงานเลยมา
มา
ได้เกมอะไร สิงโตต้องเลือกก่อนนะ
มันจะมี2เกมเราเล่นก่อนเราเลือกก่อน
ผมเชื่อพี่เฟิร์นครับ
เชื่อพี่เหรอ เปิดขวดแล้วบีบน้ำใส่โหล
ง่ายทั้งคู่ ง่ายทั้งคู่ เกมอะไรก็ได้
แล้วแต่เลยแต่ว่า2เกมนี้
ง่ายหมด
ง่ายทั้งคู่แต่สำหรับพี่พี่ถนัดเปิดขวดเพราะพี่เปิดโชว์อยู่บ่อยๆ เวลาแขกมาที่บ้านก็เปิดขวดน้ำให้เขากิน ตุกมากนะตอบ
เปิดขวดครับ
โอเค
เกมเปิดขวด เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team เปิดขวดน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เปิดขว
เปิดขวด
ด
กติกาทราบแล้วนะครับ
เมื่อกี้สิงโตถามพี่ว่าอะไร
พี่มีสีที่เป็นสีนำโชคไหมครับ
พี่ไม่มีสีนำโชคหรอกพี่มีแต่สิงโตนำโชคเอ้ย
สิงโตนำโชค
พี่
พี่เป็น
เฮ้ย
ผมกลัวเขาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ทำไมมันดักมุกดิฉันน่ะ
คนละทีมคนละทีมทำไมยังมีติดเนี่ย
เขาไม่ดักมุกดิฉันน่ะ เขาหึงอะไรกันหรอ
ไม่ได้หึง
อ๋อไม่ได้หึง
พร้อมไหมครับ
โอเค
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ ไปเลยครับ
สิงโตพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มา
โอ้โหอย่างเซียนอย่างเซียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีเวลาดีผ่านไปแค่10 วินาที
พี่สิงห์เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมา
ทำไม
อะไรนะ
ทำไม
กินข้าวยัง กินข้าวยัง
กินข้าวยังตอบเข้าไปตอบเข้าไป
กินแล้ว กินแล้วกินแล้วแล้ว
กินแล้วเหรอ
เราชิวๆเราชิวๆเขาบอกขวดยังไงเราก็ไม่หวั่นไปเลย
อีก 30 วินาทีไป
30 วิสิงโต ชิวมาก ชิวมาก
เฮ้ย เฮ้ย เอาสลึงไปแล้ว เฮ้ย
แหม tag team คู่นี้จะรีบไปไหนฮะ เพราะใช้เวลาเปิดขวดไปแค่ 30 วินาทีเท่านั้น จากนั้นเนี่ยพอเข้าสมบัติหนุ่มสิงโตเนี่ยไม่ลังเลจัดการคว้าสร้อยคอทองคำออกมาเลยแหละครับ
สิงโตเก่งมากตบมือให้สิงโตหน่อย
โอ้ เอาทองไปแล้ว
เดี๋ยว พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมสิงโตไม่มีการวางแผนหนูเหลือเวลาตั้ง30 วินาที
30วิ
พี่ วางแผนอะไร ไม่มี ไม่เอา
เอาเพราะฉะนั้นนะครับน้องสิงโตได้ไปแล้วครับไปคนนะครับหนักหนึ่งสลึง
หนึ่งเสล ย เวลาเหลือเยอะมากจริงๆแล้วไปลุ้นกับการเปิดเขาเรียกว่าอะไรมีตู้เซฟตู้อะไรได้อยู่
บีบน้ำใส่โหลมา
เกมบีบน้ำใส่โหล เกมนี้ผู้แข่งขันที่ต้อง tag team ช่วยกันบีบน้ำใส่โหล ให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
บีบน้ำใส่โหล
จะเล่นมุก
เล่นมุกอะจะบอกว่าเนี่ย ไปว่าเขาว่าเขาง่วงเขาอะไรเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกับดิฉัน
นี่ไงไปว่าเขาได้ยังไงนี่ไม่รู้ไม่มีใครรู้นะสิงโตก็รุ่นน้องโรงเรียนพี่นะ
โรงเรียนอะไรครับ
วัดท่าอิฐ
เดี๋ยว วัดท่าอิฐอะอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่ตำบลบางพลับ
จังหวัด
อ่างทอง
อ๋ออำเภอ
โพธิ์ทอง
หน้าอย่างนี้ไม่น่าเรียนท่าอิฐอะ
เข้าใจกติกานะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
ไปนั่งโต๊ะ
2, 1, go!
มาเร็ว
โอ้โห
ไม่ทันไป
บีบเลยบีบเร็วๆเลย
เร็วกว่านี้
โอเค โอเค โอเคคริส บีบเลยบีบเลย บีบแล้วออกมา
ไป
ไปเลย
30 วิ
เวลาเหลือเยอะมากไปกดปุ่มก่อนอย่าลืมกด enter
เอา enter ตรงนี้นั่นแหละ2 enter 3
เหลือเวลา 20 วิ15 วิ
enter
เป็นไร
ไป
10 วิ
10 วิ
ก่อนเอาอะไรก่อน
7 6 5 6
เกมนี้น่าจะพิสูจน์แล้วนะครับว่าหนุ่มคริสเนี่ยตื่นแล้วนะฮะ เพราะ tag team กับพี่โก้บีบน้ำใส่โหลได้เร็วเหลือเกินจากนั้นเนี่ยพอเข้าสมบัติก็ลองกดตู้เซฟก่อนแต่ไม่ออกสุดท้ายจึงเอาหม้อหุงข้าวออกมาก่อนละครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ คุณไม่มีแบบอะไรมา moment แบบนายสู้ๆนะอะไรอย่างนี้เลยเหรอแบบในหนังอ่ะโอ้ย
นายสู้ๆนะ
ค่ะ
สู้ๆนะครับ
อะไร
เร็ว
ไม่ถุงนี้มันหนักจังวะ
30 วิ 30 วิ